ครับก็พบกันเช่นเคยครับ สำหรับ ชาว FC ชาวอีแตนซิ่งทุกท่านนะครับ คันนี้มา ออกแนวเขียวๆหมวกน้ำเงินแก้วครับ เป็นอีแตน6ล้อไม่ดำ เกียร์2ลูกพวงมาลัย power เป็นเครื่อง คาวาม่า 140 DI ครับ คันนี้ เปิดไว้แสนหน่อยๆครับแสนต้นๆครับ ทำสีใหม่ครับเป็นมือสองทำสีใหม่ กระบะยาวประมาณ3 เมตร 30กว้างประมาณ
หมาเกียร์
เมตร 85 เมตร 90ครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกัน นี่บารมีพ่อแม่ครับผม ออกโทนเขียวๆ นี่เป็นคานโค้งนะครับมีไดสตาร์ทด้วยคันนี้ ล้อเป็น เขียวเข้มตัดขอบเหลืองครับ ภายในเขียวครับ คัดซี2ชั้นครับหน้า5เทิร์น3ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์2ลูก เกียร์ลูกหน้าลูกหลังครับ เป็นแหนบ2ชั้นอาจารบีครับเบรกน้ำมัน นี่ท้ายใหญ่ๆหน่อยนะครับ จบไปแสนต้นๆครับไม่แพงครับ ถือว่าถูกครับแสนต้นๆเป็นกระบะเหล็กทั้งคันแล้วก็ ทำสีใหม่ด้วย มีสโลว์ด้วยมี power คันนี้มีไดสตาร์ทด้วยนะครับ ก็ยังพอมีให้ชมอีก หลายคันอยู่นะครับ มีคันนี้ครับ สีฟ้าอ่อน แล้วก็คันนั้นครับม่วงเขียว นี่ครับรถเคน10ล้อเคน5ตันครับเผื่อใครหาไปใช้งาน กำลังจะทำสีกระบะใหม่ครับ อันนี้ก็เหลืออีกคันหนึ่งครับหน้าบ้าน ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ2คันนะครับเป็นอีแตนเตี้ย เดี๋ยวมีคันไหนมาเราจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0860573965 นะครับ บุรีรัมย์อำเภอบ้านกรวดมีบริการขนส่งครับผม สลักชื่อว่าบารมีพ่อแม่นะครับ ถอยจอดช่องนู้นนะพ่อ ช่องกระท่อมอ่ะ สีสันก็ เน้นกันเหมือนเดิมครับ เดินไปยาวๆอีก มัน อีก อ๋อ เสียงท่อนิ่มๆครับ